คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าอิฐแดงขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าออยนี้ คือหนึ่งในวัสดุสำคัญสำหรับงานก่อสร้าง ที่จะช่วยให้งานก่อสร้างของคุณนั้นเสร็จภายในเวลาที่กำหนด เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ นั่นก็คืออิฐแดงสี่รูกลม ผิวสัมผัสเรียบเนียน มีรูกลมขนาดใหญ่ที่ทำให้ผนังนั้นไม่อมความร้อน และมีร่องระหว่างตัวอิฐไว้ยึดจับปูน สามารถนำไปก่อฉาบก็ได้ หรือว่าจะก่อโชว์ก็สวยไปอีกแบบครับ ถัดมานะครับนั่นก็คืออิฐแดงสี่ช่องครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาอิฐแดงที่มีมาตรฐานเทียบเท่ากับอิฐแดงสี่ช่องมอกนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยครับ ผิวอิฐจะมีรอยหวีเป็นจำนวนมาก เพื่อช่วยในการยึดจับปูนสำหรับตัวนี้จึงเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับการก่อฉาบครับ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นคืออิฐแดง หก ช่องครับ หรือว่าอิฐแดง super brick นั่นเองครับ ตัวนี้ครับจะมีขนาดใหญ่กว่าอิฐแดง สี่ รูกลมถึง สี่ เท่า มีขนาดใกล้เคียงกับอิฐบล็อกนะครับ จุดเด่นพิเศษก็คือ ร่องตัว U ด้านล่างและรอยนูนด้านบนครับ เมื่อนำมาก่อซ้อนกันแล้วนะครับ ก็จะลงล็อกได้อย่างพอดีทำให้การก่อเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ใช้ปูนระหว่างชั้นน้อย เพราะว่ามีตัวล็อกช่วยไว้ครับทำให้ผนังแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยครับ อิฐแดงทั้ง สาม ตัวนะครับที่ออยมาแนะนำในวันนี้ก็จะมีข้อดีและก็จุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมสามารถนำไปตัดสินใจในการเลือกใช้ได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับ